ไม่ใช่
คนสมัยนี้
แล้วเราเราไม่ใช่ว่าเขาจะให้เราอะแล้วเขาซื้อเขาก็ไม่ขายด้วย ตัดปุ๊บทางสามแพร่งเลย
สลับกันไปสลับกันมา
ทางทางเล่นผีเขาเรียกทางเล่นผี อืม
ที่เขมรมีไหมทางอย่างนี้มีไหม
มี
มีนะ
เยอะเลย
เออ
จะทางเล่นผีทางเล่นของ
ทาง ทางเล่นของอ่ะ
เออ
อืม
ทางโบราณนี่ทางเกียนโบราณนี่มันก็ต้องทำตามทำตามอย่างนี้
อืม
เพราะของใหม่เรามาตัดไม่ได้
ทีนี้ดูน้ำขังอันเนี้ย
อันนี้ต้องอันนี้ต้องอันนี้
นี่สุดเลยเนาะ
ของเราขังนะ
สุดซอยเลยเนาะ
เดี๋ยวดู
สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวนั่นห่อเสร็จ
ริม
เออ
เดี๋ยวเราทำมันน่ะ
เนี่ยน้ำขังเนี่ย
หลังเรียกเรียกปลาดุกได้เลยเนาะ
เดี๋ยวดูน้ำขังเนี่ยดู
ยืนนู่นยืนนู่น
สวนพ่อหนอนเนี่ย
เออสวน
คนมาจากทางไหน ไป เนี่ยเขาทำ
อืม
อืมผมเข้าใจแล้วเหนื่อยใช่
อืม
แต่มันยำชุดเป๊ะเลยเนี่ย
ไม่
มันมีเจ็ดไร่นะแบ่งเจ็ดคน
สองสี่เก้าเจ็ดนะพี่เขามาอยู่พี่วี
เออเจ็ดคนแปดคนนะแปดไร่
ตอนนี้ก็เหมือน
มาอีกเหรอ
เอามาพึกอ่ะ
อืม
เอาพึกกิน
นี่โถมเทไม่สุดซอย ก็ยังดี
ครับ
งบมันไม่ งบเขาแค่นี้มั้งหรือไง
อือฮึ
ชาวบ้าน ขยับสักหน่อยนะ ทางจะกว้าง มาแค่นี้ หมู่สี่นี่หมู่สี่นี่หว่า
ครับ โอ้ได้แค่นี้
ยาริมถนนสอทอหนูบ้านสอทอหนูสอทอหนู ธรรมดากล้องอ่ะเราก็เอาที่ตั้งมาตั้งนี้นะทำเป็นแน่นี่ไหม
ครับ
นะ
ครับ
ที่ตั้งมาตั้งเนาะแล้วถ่ายนั่นแล้วก็
ครับ
เกิดเหตุอะไรเราก็ไม่ต้องใช้ไอ้นั่น วงจรปิด
อ๋อไมโครดูไมโคร
อืมวงจรปิด เบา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 
เอ๊ะ
ร่องก็ขุดเองเสือก็ขุดเองเขาเอง
ใคร อ๋อ
ขุดเองเขาไหนแล้วขุดขุดเนี่ยป่าไผ่มันก็เป็นร่องใน
อืม
ไม่ไม่ไม่แล้วอยู่ๆมันตันอ่ะ
ใจใจน่ะ เขากบเขาอีก
เขากบอ๋อเขาเขาอ๋อเขาถมที่
กบเอง อยู่ๆแล้วก็ถมเลย
อ๋อ
อ๋อก็ถมที่นะ
พอถมปุ๊บแล้วไอ้ทางขบวนก็ถมด้วย
เสิร์ช เสิร์ชซื้อที่เขากบใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ซื้อที่แล้วไหมก็ซื้อที่แล้วดินมาใส่แล้วก็ทำร่อง
ไป อ๋อ อ๋อเสิร์ชทำ
เออ
แล้วอยู่ๆไม่กบอ่ะ
พอทำ <coughs> พอพอทำเสร็จ เออพอทำเสร็จก็เอาดินมาเสริมอีกแล้วก็มากบ
เลอ
เออดินมาเสริมนี่จะปลูกทุเรียนอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เป็นเงินได้อีก
อืม
อ่ะรอสวัสดี
ดีครับ
เออโอเคโอเค
ครับ
เออ
เปิดทางน้ำหน่อย
เออ
<laughs>
โอ้ยฝนตกใหญ่น้ำเต็มถึงเลย
เหรอนั่น
น้ำเต็มที่บ้านเหรอ
เออ เต็มไงบ้านวงบ้านวันนู่นน่ะ
อ๋อ
เข้าไอ้ถุนน่ะตั้งวานตื้นน่ะ
เอ้ยแล้วปีก่อนๆท่วมไหมเขา
ฮะ
แต่ก่อนท่วมไหม
แล้วปีก่อนๆ
ท่วมไม่ท่วม
แต่ก่อนท่วมอ่ะ
ท่วมไงแต่หาทางระบายไม่ได้
อืม ใช่ พอดีตั้งวานเออโทรไปคุยกับเสือเสือก็เออให้เขาว่าว่าเว้นระยะห่างจากลวดตะชงสักสองศอกเออแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็ขุดไปเถอะเขาว่า
อืม
อืม ก็เลยเออดีละ
ไม่งั้นน้ำก็คาอยู่ในบ้านแถว
เต็มเลยนะแถวหมู่บ้านที่หงนี่หอมนะเกือบถึงพื้นน่ะ
เหรอ แล้วมันไม่มีทางอื่นไปอีกใช่ไหม
อืม
ไม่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 มีทางนี้ทางทางนี้ทางเดียว
มีทางนี้ทางเดียว เหรอ
พอตอนแรกตอนนั้นที่เขาเขาว่าลองใหญ่เยอะเสือแหละเขาเขาโคกใหญ่โคกเนี่ย
อืม ทางเดียว
อืม
อ่าเนี่ยเขาโคกหมดหมดเลยเนี่ย
อ๋อ แล้วนี่ก็แบบ
น้องไทย
มันก็ออกไปนี่
ลอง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 ไทย
อืม
มันออกมานี่ออกไปนี่
ลองลอง
ใช่ใช่ แล้วก็ลูกนี่ น้ำเดินตรงเลยเนี่ย
อืม
น้ำมัน ทางออกอ่ะ
แต่ที่ที่ร่องเก๋าจะลึกกว่านี้
เออ
ลึกลึกเลยเนี่ยมันจะลึกกว่าร่องร่องร่องอันนี้เราด้วย
ใช่หรอกเขาแต่ลูก
เก๋าลึก อันนี้อันนี้มันเฉายังไม่ได้ระดับพื้นพื้นเดิมมันน่ะ
มัน มันเคยเป็นร่องเก่าอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ลองไอ้ลองเสาที่เสือมันตักไว้ไง
ระบายออกมา เออ
ตักถึงมือเนี่ย
เออเออ
อย่างเงี้ย
ตักเป็นแนวไว้ให้รู้ว่าเป็นแนว
ใช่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 ที่เขาปลูกไผ่น่ะหลังหลังมันเป็นร่องมันนะร่องกว้างเลยตอนนี้โคใหญ่เข้ากบหมด
เออ เออ ครับ ขุดให้เป็นรูเป็นแนว
ใช่
หลักโหนดด้วย
แล้วมันก็น้ำก็เลยระบายมาได้
อืม
อืม
ตอนหลังมากลบ
ล้มอ่ะหลุดอ่ะ
เออบอกเลยไปไหนหรอ
เอ้ยมันหลุด หลุดอ่ะ
ที่เขาอ่ะ
เออมันรุดนี่
พบร่องใหญ่ก็เลยเออ
ทีนี้เขา
มีสองอันนี่นะสอง
ให้ก็ดีนะ
อืมดี
สองโฉนด
อืมของเก่าของใหม่มาสงสัยเขา
เออโทรคุยตรงวานโทรไปคุย
ของเก่าก็ถอดไว้
เออมีอันหลักเดียวแค่หลักล่มอันนี้
บอก ตักว่าเขาเว้นจากของตรงตรงออก เขาโอ้
คุยกันไม่รู้เรื่องอะลองเขาอยู่แล้วก็คุย
เนี่ยเนี่ยน้ำออกไปเยอะเนี่ย เพราะระดับมันมันยังยังตื้น แล้วในนู่นมันไม่มีร่อง